สวัสดีค่ะเจะลูกชุบอีกแล้วนะคะ กับที่นี่ค่ะ MIRA Audio และงาน Motor Expo ค่ะ หลาย ๆ คนนะคะคงอยากจะอยากจะทราบแล้วว่า เอ๊ะ MIRA Audio เนี่ยต้องคู่กับ Pioneer และ Pioneer เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง อยู่ข้างหลังลูกชุบเองค่ะ นี่แต่เอาจริง ๆป้าคือลูกชุบก็ไม่รู้ว่าหน้าจอตัวเนี้ย มันดีอย่างไง แล้วก็มันใช้งานอย่างไรใช้งานกับรถอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญค่ะ พี่ตั้มอยู่ไหน
ครับผม สวัสดีครับอ่าฮะนี่กับหน้าจอ Pioneer ตัว 5850 นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นตัวรองท็อปของทาง Pioneer นี่เองนะฮะหน้าจอ touch screen ไหลลื่นนะครับ ตัวนี้เล่น DVD USB นะครับ
โอ
touch screen หน้าจอ้ทั้งหมดนะฮะ การใส่แผ่นนี่คือเราสามารถที่จะสไลด์นะครับออกมาแบบนี้
โห
นะครับอ่าฮะ
แล้วเราใส่แผ่นบนนี้ได้เลย
ใช่ครับผมตัวนี้
เก๋ไปอีก
เนี่ยครับ ใส่แผ่นเข้าไปฮะก็ไม่ยากครับปั๊บนี่ครับก็ภายในงานก็จะดูดแผ่นเข้าไปเลย แบบนี้เลยนะครับ ง่ายมากๆตัวนี้
อันนี้หน้าจอกี่นิ้วคะ
เจ็ดนิ้วครับผม
เจ็ดนิ้วทำท่าเจ็ดนิ้วให้ดูหน่อย
อ่า เจ็ดนิ้วนี่
ท่าเจ็ด
ครับผม แล้วก็ภายในงานเนี่ยสำหรับลูกค้าที่จองภายในงานเนี่ยก็จะมีไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างนะครับ
เออ ค่ะ ยังไงโปรโมชั่นก่อนราคาเท่าไหร่
โอ้โหราคาต้องมาในงานเลยอันนี้ราคาอุบไว้ก่อนด้วยว่าของแถมเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าอะไรไหมเซลล์แต่ละคนให้ราคาไม่เหมือนกัน
ใช่
เอ
ฮะอยากได้ของถูกมาหาผมครับอ่า
อ จริงเหรอ
ใช่ฮะ
ไม่ให้คนอื่นเลยนะให้พี่ตั้มคนเดียว
ไม่ให้คนอื่นครับ ต้องมาหาผมอย่างเดียวฮะ
นอกจากราคาแล้วมีของแถมไหมเขาบอกถ้างาน
ใช่
Motor Expo ไม่มีของแถมเนี่ยไม่ต้องมาขายเลยนะ
ถูกต้อง
ของแถมมีอะไร
โอ้ย ต้องดูนะตัวนี้ของแถมไฮไลท์มากๆครับเดี๋ยวดูของแถมกันครับ
ไหนคะ
นี่เลยนี่
ว้า
อ่า เนี่ยครับ
ว
ของแถมตัวนี้ก็มากับ Pioneer นะครับ รุ่น 5850
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ของแถมนี่คือยางอะไหล่ใช่ไหมคะ
ยางอะไหล่มินิอ่าจริงๆมันคือ
เอาจริงเหรอ มันมีรถมันมีรถที่ ที่สามารถใส่ยางอะไหล่อันนี้ได้เหรอ
<laughs>
จริงหรือเปล่าถามถามจริง
เดี๋ยวลองเปิดดูตามมาเปิดดูฮะจริงๆมันคืออุปกรณ์นะครับ หรือว่าเครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่
เฮ้
เอาไว้ติดรถนะครับเห็นไหมฮะ
ย เก๋พูด
นี่ถือว่าเป็นสินค้าพรีเมียมของทาง Pioneer ที่ทำมาเพื่อคุณลูกค้าของ Pioneer เลยนะครับ
พี่ตั้มคะอันนี้ไว้ทาหน้านะคะมันเป็นครีมค่ะเออไม่ใช่เหรอ
ใช่ อ่าฮะเล่นเลยนะฮะ อันนี้เขาเรียกเรียกอะไรครีมอะไรนี่จริง
ครีมครีม
อันนี้ครีมอะไร
ครีมครีมครีมบำรุงหน้า ลองไหมคะเออเออเออ
ครับผม
เป็นครีมเป็นครีมแล้วก็นี่อะไรอ่ะ
อ่าฮะ
เยอะไปหมดเลย
ใช่ครับไม่มีใครกลัวเครื่องมืออ่าฮะ
คือทุกบ้าน ทุกบ้านจะต้องมีนะ
ใช่มีติดรถติดบ้านไว้ดีมากครับตัวนี้
ให้กี่คนภายในงาน
ก็ Pioneer ครับ จอ Pioneer 5850 นะฮะจะจออย่างเดียวก็ได้ หรือจะซื้อเป็นชุดก็ได้นะครับ รับไปเลยนะครับ ตัวนี้
ไม่ต้องซื้อยกชุด
มันไม่ใช่ชุดก็ได้
แค่จออย่างเดียวแต่ขอเป็นจอตัว
จออย่างเดียวก็ได้
58 ตัวนี้
ใช่ครับ อ่า รุ่นนี้เลยอ่าฮะ
ว้า
อย่างว่านั้นแล้วแบบว่าคนที่จองนะครับก็จะมีบัตรสตาร์บัคให้ด้วยนะฮะส่วนนี้
ว เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่ครับ นี่เลย
คือ รุ่นไหนก็ได้
รุ่นไหนก็ได้
คือจะได้จากสตาร์บัคเพิ่มอีกมูลค่า 200 บาท
ถูกต้อง
โอ้โห
นะครับอันนี้ Pioneer แจกเลย
จัดหนักจัดเต็มจริงๆนะแพลวเนีย
นะครับ ใช่ อันนี้มากับจอ
อะ
58
ยอดมากนะคะ
อ่า
มีอะไรจะพูดไหมคะ คือคืออยากคือเอามาเอาเป็นนางฟ้าของหนูตอนแรกนึกว่าจะแจกนางฟ้า
โอเค อ่าฮะ
นางฟ้าจากอ้อนผู้ชมทางบ้านหน่อยเร็ว อีกสองวันสามวันสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็งานนะคะอีก 3 วันนะคะ ใครที่สนใจนะคะก็มาได้เลยนะคะ ที่บูธ Mirage Audio นั่นเองค่ะ ซึ่งของเรานะคะก็มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะคะรอทุกท่านอยู่ค่ะใจนะคะมาหากันได้นะคะ
อ่า ครับ
ชุบกับพี่ตั้มก็จะพาทุกคนนะคะ
ครับ
มารู้จักกับอีกหนึ่งจอ
อ่า
กับ 8850 มันเป็นยังไงคะพี่ตั้มขา
ใช่ครับ ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Pioneer แล้วนะครับสำหรับรุ่น 8850 ตัวนี้นะครับ ก็คือหน้าจอจะคมชัดขึ้นมาอีก
โอ้
อ่า นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของระบบที่เป็น HDMI นะฮะ การใช้งานก็ smooth เหมือนกันนะครับก็คือแตะ touch screen ทั้งหมดนะฮะ
โอ้โห
นะครับ ฟังก์ชันเมนูก็มีส่วนของพอร์ต HDMI เพิ่มขึ้นมาเห็นไหมครับ ตรงส่วนนี้สามารถเพิ่มเอ่อพวกดิจิตอลทีวีหรือระบบ mirror เนี่ยเข้าทาง HDMI ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของระบบที่เพิ่มมาก็คือใส่ SD card ได้นะครับนอกจากใส่ CD แล้วใส่
ว้าว
SD card ได้นะครับ
คือถ้ารุ่นนี้คือใส่
เห็นไหมฮะ
SD card เพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับ
มันใช้งานยังไงคะพี่ตั้มคะ
นี่ฮะสามารถมีช่องเสียบ SD card เห็นไหมเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ แผ่น CD ก็ใส่ได้เลยเหมือนกันนะครับ
ว้าว คือเปิดโอกาสให้คนได้ใช้อุปกรณ์ได้มากขึ้นนะคะ
อ่าครับผม
ตัวนี้ตัวนี้
แล้วก็ จะมีในส่วนของ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto นะครับ ที่ตัวจอเนี่ยรองรับอยู่แล้วนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของตัวจอทางนี้ แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับสำหรับรุ่นท็อปตัว 8850 ตัวนี้เลยนะครับ
ราคาโปรโมชั่นภายในงานเช่นเดียวกัน
ก็ต้องมาในงานอย่างเดียวครับบอกไม่ได้ครับ
แต่ที่ขาดไม่ได้คือของแถมค่ะ
ถูกต้องอ่าฮะอันนี้ก็ได้ของที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ
เฮ้ย จริงเหรอ
อ่า
เพราะอะไร
จ้า
เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็น
เมื่อกี้ได้ยังเมื่อกี้ได้ยังอ่าใช่ครับ
high class มากขึ้น เมื่อกี้ได้ยางอะไหล่อะไรอันนี้ได้ยางอะไหล่ของจริงเลยอันใหญ่นะ
อ่าใช่ครับ
จะดูของแถมไปเร็ว
ได้ครับนี่เลยนะฮะ
อันนี้คืออะไร
เป็นกล่องอเนกประสงค์ค่ะ
นี่เดี๋ยวคุณจะงงว่ามันคืออะไรทำไมมันเล็กอย่างนี้เนี่ยฮะ
เออมันคืออะไร เป็นกล่องอเนกประสงค์
อันนี้คือฝามาเฉย
ยืดได้หดได้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
ยืดได้หดได้
มันยืดได้แล้วมันก็หดได้เดี๋ยวเรายืดพร้อมกันอ่ะหนึ่งสองสาม
ๆอ่า ครับผมนี่
เฮ้ยคือมันใหญ่มา
ปีใหม่จะไปใส่กุ้งใส่เบียร์แช่เบียร์อะไรได้หมดใช่เก็บความเย็นได้ด้วย
ก ได้เหรอทำไมอ่ะ จริงเปล่า
อ่าใช่ครับ มีติดรถไว้ดีมากๆครับตัวนี้แนะนำเลย
เลิศมาก ชุบแนะนำนะตัวเนี้ยพกติดรถไว้เลย
ใช่
จะใส่พวกอุปกรณ์ทำความสะอาดหรืออะไรในรถยนต์ก็ได้หรือว่าถ้ารู้สึกว่าอยากจะไปชอบปาร์ตี้นะเก็บความเย็นได้ที่พี่ตั้มบอก
ใช่ครับ อ่าใช่เอาน้ำแข็งใส่เอาเบียร์แช่ได้เลย
ให้กี่ใบ
นะครับ ก็ซื้อจออย่างเดียวครับ ไม่ต้องเป็นชุดละแปดหมื่นอย่างนี้ก็ได้ก็ จออย่างเดียวก็แจกแล้วครับ อ่า
คือไม่อั้นใช่ไหมคือแบบว่ามีไม่อั้นมากี่ท่านมาสิบท่านเราก็แจกสิบใบ
ไม่อั้นครับ แจกสิบใบอ่า
โอ้โห ขอบคุณสนับสนุนใจดีของเรานะคะกับไพโอเนียด้วยค่ะ
ใช่ครับ อ่าครับผม ครับ คลิปนี้ผมแล้วก็
ลูกชุบ
อ่า ก็คง
คืออยู่ด้วยกันมาห้าปีคือจำกันไม่ได้
นึกชื่อไม่ออกครับตื่นเต้น
เออเปลี่ยนชื่อทุกปีนะคะแล้วก็น้องๆอ่ะขอน้องๆอีกท่านด้วยขอรางวัลให้พี่ชุบด้วยนะคะ
อ่าใช่ครับ อ่าขอน้องๆอีกท่านหนึ่งด้วยนะครับอ่า
ดีของรางวัลทั้งสองชิ้นนี้รอทุกท่านอยู่ชุบบอกเลยว่าสองอันนี้ไม่สามารถหาซื้อที่สำเพ็งได้นะคะเพราะว่าเรากวาดซื้อมาหมดแล้วค่ะ
ครับผม ครับ ใช่ฮะ
ล้อเล่น
ต้องมารับได้ที่มิลานอย่างเดียว
ล้อเล่นคือตัวนี้นะคะ เป็นของพรีเมียมจากไพโอเนียเท่านั้นส่งมาจากบริษัทแม่มาที่นี่นะคะ
อ่าฮะ ใช่ ถูกต้องครับนี่ไพโอเนีย เน่ นะฮะอ่า
ถ้าอยากได้เป็นแฟนพันธุ์แท้ไพโอเนียต้องมีนะจ๊ะ
แวะเวียนมาจับจองได้ที่บูธมิลานภายในงาน Motor Expo ครับ
เย้เย้เย้
อ่าสำหรับวันนี้เรา
ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สี่คนลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
ได้ไหมเฮีย?